สองสาม สวัสดีค่ะพลอยคอมพิวเตอร์ศึกษานะคะ
เป็นคอมพิวเตอร์ศึกษานะครับ
ค่ะ ทุกคนเคยขายของมากันแล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายของออนไลน์ทางช่อง Facebook นะคะ Instagram นะคะ
แล้วก็จะมี TikTok YouTube และไลน์ครับ
อ่า TikTok YouTube นะคะ ซึ่งการขายของของเรานั้นธรรมดาโดยทั่วไปนะคะ ก็คือการโพสต์ Facebook หรือไม่ก็ลงสตอรี่นะคะทาง Facebook นะคะ ซึ่งมันก็เป็นวิธีการที่เราทำกันทั่วไปนะคะ แต่ว่าการที่จะให้คนได้เข้าถึงในสินค้าของเราให้มากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นการสร้างโฆษณาขึ้นมา เพื่อให้ผู้คนได้เข้าถึงหรือว่า Facebook ขึ้นฟีดมาให้เรามองเห็นมากขึ้นนะคะ ซึ่งการทำโฆษณาขึ้นมาเขาเรียกว่าการอะไรคะ
เป็นการยิงแอดเพจ Facebook นั่นเองครับ หรือว่าเป็นโฆษณาที่เราได้ค้นหาและพบเจอได้ง่ายขึ้นครับ
ค่ะ ซึ่งการยิงแอดทาง Facebook ของเรานะคะ สามารถทำได้ผ่านมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะคะ ทุกคนสามารถทำกันตามได้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไปชมกันเลย
ไป
วันนี้ผมจะสอนทุกท่านยิงแอดใน Facebook กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกท่านล็อกอินใน Facebook ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วผมล็อกอินไปแล้วนะครับ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ให้ไปที่รูปบ้านนะครับ ให้เป็นหน้าหลักนะครับ แล้วก็มองทางซ้ายนะครับ ให้หาที่เขียนว่าตัวจัดการโฆษณานะครับ ถ้าหากไม่มีให้กดดูเพิ่มเติมนะครับ หน้าต่างเครื่องมือก็จะเพิ่มมานะครับ ให้เราเลือกตัวจัดการโฆษณาครับ อ่า ผมจะอธิบายให้ทุกท่านฟังก่อนนะครับ โครงสร้างของ Facebook นะครับ ก็จะมีสามส่วนนะครับ แคมเปญ ทำหน้าที่คัดหาผลลัพธ์ หรือให้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ เช่น เช่น ทำโฆษณาเพื่อให้มีคนซื้อสินค้า เลือกแคมเปญข้อความ ถ้ายังไม่เคยทำเพจ หรือเพิ่งเปิดเพจวันแรก อยากให้มีคนเข้ามามีส่วนร่วม ให้เลือกแคมเปญการมีส่วนร่วม หรือรับชมวิดีโอครับ อันดับแรกนะครับ ให้ทุกท่านกดที่ปุ่มสีเขียวนะครับ ที่เขียนว่าสร้างนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ จากนั้นก็จะมีหน้าต่างวัตถุประสงค์เพิ่มขึ้นมาอีกหกอย่างนะครับ ให้เราเลือกการมีส่วนร่วมของลูกค้านะครับสำหรับเพจที่เปิดครั้งแรกนะครับ และอยากให้ลูกค้าเข้ามานะครับ กดดำเนินการต่อครับ ชื่อแคมเปญนะครับ มันจะอิงกับชื่อแคมเปญนี้นะครับ มันจะเหมือนกันนะครับ สมมุติว่าเราจะเอาร้านอาหาร บางพี เจ้าเด็ด อย่างนี้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ตัวหมวดหมู่ ตัวรายละเอียดก็ไม่ต้องสนใจนะครับ เราจะมาสนใจตรงนี้ครับ การปรับให้เหมาะสมกับประมาณของทุกท่านบางท่านจะปิดอยู่นะครับ ให้เราเลือกเป็นเปิดนะครับ เปิดแล้วก็ให้เราเลือกว่า เราจะเอางบประมาณต่อวันเท่าไหร่ ยิ่งงบเยอะ ยิ่งโฆษณาได้เยอะขึ้นนะครับ คนก็จะเห็นเยอะมากขึ้นนะครับ อ่ะ ขั้นต่ำนะครับ ต่อวันนะครับ คือ สามสิบห้าจุดสี่สอง บาทครับ ต่อไปนะครับ ให้กดถัดไปครับ ชุดโฆษณานะครับ อ่า แล้วก็อย่างเช่นแบบร้านดัง รีวิวร้านดังเนี่ยครับ อ่า อ่า conversion คือการที่เราสนทนานะครับ เราประกาศเป่าประกาศ เราจะเป่าประกาศที่เพจ Facebook นะครับ เพจ Facebook เราสามารถเลือกได้นะครับ สมมุติว่าเรา มันเลือกมาให้เราผิดนะครับ เราเลือกอย่างอื่นได้ อ่า ต่อมานะครับ งบประมาณและกำหนดเวลานะครับ การกำหนดเวลานะครับ คือการกำหนดเวลาโฆษณาจะเริ่มในวันถัดไปนะครับ ก็คือเราสามารถให้เริ่มวันนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็เวลาสิ้นสุดก็ต้อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ก็คือคุณจะต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้นะครับ อ่ะ สมมติวันนี้ สิบเอ็ด ใช่ไหม แล้วก็เริ่ม สิบสอง เนี่ย อ่ะ กำหนดสิ้นสุดหรือไม่กำหนดก็ได้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับ กลุ่มเป้าหมาย ให้เรามาดูตรงตำแหน่งครับ จะสังเกตได้ว่าเป็นประเทศไทยนะครับ อ่า และอย่างเช่นผมเนี่ย ผมทำเกี่ยวกับบางพลีใช่ไหมครับ ผมก็ต้องไปเลือกที่ประเทศไทยนะครับ กดเข้าไป อ่า แล้วก็กดไปที่ค้นหาตำแหน่งนะครับ ให้เลือกว่าให้พิมพ์ว่าบางพลีนะครับ ของท่านอาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับ ปรับเปลี่ยนไปตามนะ อ่า กดไปนะครับ หมุดก็จะไปอยู่ตรงบางพลีนะครับ ตอนนี้ อ่า อายุก็แล้วก็เลือกได้ แต่ต้องเป็น ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ เพศก็จะเลือกได้ เพศชาย เพศหญิง หรือทุกเพศเงี้ยครับ อ่า ตอนนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยนะครับ ก็กดถัดไปนะครับ อ่า อันนี้ เป็นการโฆษณานะครับ อิงโฆษณากับตัวนี้ครับ แล้วก็ไว้งี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ตรงนั้น อันนี้ไม่ต้องนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ชิ้นงานโฆษณานะครับ เราสามารถเพิ่มสื่อได้นะครับ เราจะเพิ่มรูปภาพหรือเพิ่มวิดีโอก็ได้นะครับ เราสามารถดึงจากเพจได้ด้วยนะครับ อ่า ภาพจากเพจนะครับ แล้วเราก็เลือกมา อ่า เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ เราพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ ร้านอาหารเจ้าดัง ย่าน บางพลี น่าจะเป็น description นะครับ ข้างบนนะครับ description นะครับ อยู่ข้างบน อ่า พอทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็กดเผยแพร่ครับ อ่า พอเผยแพร่เสร็จแล้วเราก็กดปิดไปนะครับ ตัวนี้เราก็จะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะให้ ทาง Facebook ประมวลผลอีกครั้งนะครับ ถ้าหากมีอะไรผิดพลาดก็ จะถูกลบโฆษณาโดยอัตโนมัตินะครับ ครับสำหรับวันนี้การยิงแอด ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ